สวัสดีทุกท่านอาจารย์ชื่ออาจารย์สุเมธบ้านสุวรรณบัญชาอาจารย์เป็นนักพยากรณ์นักบอกกล่าวเรื่องราวนักตรวจดวงชะตาโดยใช้บารมีพ่อท้าวเวสสุวรรณประสานผ่านจิตอาจารย์เพื่อบอกกล่าวหรือทำนายดวงชะตาให้กับศิษยานุศิษย์บ้านสุวรรณบัญชาหรือผู้ที่มาขอความช่วยเหลือนั่นเองโดยอาจารย์ได้ใช้การเปิดไพ่พยากรณ์เพื่อเป็นการตอกย้ำเรื่องราวเป็นการบอกเสริมหรือบอกนัยยะที่มีรายละเอียดเพิ่มขึ้นจากการที่ท่านพ่อสื่อสารมาเพื่อเป็นการย้ำเตือนความจำหรือย้ำเตือนเรื่องราวที่ต้องบอกให้กับศิษยานุศิษย์หรือผู้ที่มาขอความช่วยเหลือหรือขอคำแนะนำจากบ้านสุวรรณบัญชาวันนี้อาจารย์จะมาตรวจดวงชะตาให้กับผู้ที่เกิดปีมะเส็งเดือนพฤษภาคมพ.ศ. 2565 แต่ก่อนที่พวกท่านจะรับชมหรือเข้าสู่เนื้อหารายละเอียดการตรวจดวงชะตาอาจารย์ขออนุญาตให้พวกท่านช่วยกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้อาจารย์ด้วยเพื่อเป็นค่าครูนั่นเองให้กับอาจารย์และเป็นกำลังใจให้กับทีมงานบ้านสุวรรณบัญชาด้วยเดี๋ยวอาจารย์จะขออนุญาตสับไพ่อธิษฐานนะต่อหน้าพ่อท้าวเวสสุวรรณแล้วก็ขอบารมีพ่อท้าวเวสสุวรรณในการตรวจดวงชะตาให้กับผู้ที่เกิดปีมะเส็งเดือนพฤษภาคมพ.ศ. 2565ผู้ที่เกิดปีมะเส็ง คำทำนายของท่านในเดือนพฤษภาคมพ.ศ. 2565 จากคำแนะนำหรือคำบอกกล่าวของท่านพ่อท้าวเวสสุวรรณมีเนื้อหาใจความดังนี้นะในเรื่องของการงานเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ค่อนข้างจะวุ่นวายหรือมีการเขาเรียกว่าอะไรมีการแบ่งรับแบ่งสู้ในเรื่องของการเกี่ยงงานก็ได้เรียกว่าการเกี่ยงงานกันทำก็ได้ในองค์กรในภาคส่วนของเราจะเป็นถ้าสมมุติเราเป็นพนักงานเงินเดือนก็คือในบริษัทของเราจะมีเริ่มมีการโต้เถียงหรือขัดแย้งในเรื่องของการแบ่งหน้าที่การทำงานถ้าเราเป็นเจ้าของธุรกิจก็คือลูกน้องเรานั่นเองจะมีการเริ่มเกี่ยงงานกันอาจารย์มองว่าต้องใช้ตัวท่านนะครับเป็นตัวประสานเป็นความเชื่อมต่อหรือเป็นตัวเชื่อมต่อให้การงานพวกนี้มันไหลลื่นมันสอดคล้องหรือมันสามารถเชื่อมติดกันได้ง่ายขึ้นในลักษณะของการที่เราเหมือนกับเป็นทูตในลักษณะของการ จับใจความหรือเป็นตัวประสานความสัมพันธ์ของเพื่อนในองค์กรหรือถ้าเราเป็นหัวหน้าเราก็คือเป็นคนที่แก้ปัญหาให้ลูกน้องด้วยการแบ่งหน้าที่การทำงานให้มันชัดเจนให้เขาไม่เกิดความสับสนเดือนนี้คนที่เกิดปีมะเส็งการงานจะต้องทำงานอย่างหนักหน่อยแต่อาจารย์กล้าฟันธงนะครับว่าการงานของพวกท่านจะผ่านในเรื่องของการแก้ปัญหาได้อย่างแน่นอนเพียงแต่ต้องใช้เวลา และก็ความสามารถของพวกท่านพร้อมกับความใจเย็นด้วย เพราะอะไรเพราะว่าการทำงานเกี่ยวกับคนหรือการแก้ปัญหากับผู้คนหรือบุคคลเนี่ยจำเป็นต้องใช้ความเข้าใจด้วยความรู้สึกด้วยนอกจากความรู้แล้วจำเป็นต้องมีองค์ประกอบอื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์มั่นใจครับว่าการแก้ปัญหาของพวกท่านสามารถทำให้ลุล่วงได้เพียงแต่ต้องใช้เวลาและก็ความอดทนด้วยแค่นั้นเองสำเร็จแน่นอนในเรื่องของการงานถือว่ายากแต่ทำได้อาจารย์พูดแบบนี้ละกันส่วนในเรื่องของการเงินเดือนนี้คนที่เกิดปีมะเส็งจำเป็นเหลือเกินที่จะต้องทำบุญทำบุญเพื่ออะไรทำบุญเพื่อให้เจ้ากรรมนายเวรไม่มายุ่งกับเงินของท่านเป็นการเลี่ยงดวงเป็นการลดในเรื่องของการเบียดบังจากเจ้ากรรมนายเวรก็ได้วิธีการทำบุญที่สอดคล้องกับคนเกิดปีมะเส็งในเดือนพฤษภาคมในเรื่องของการเงินนะก็คือการบริจาคผ้าดิบผ้าห่อศพนั่นเองบริจาคโลงศพ ทำบุญให้กับคนตายไร้ญาติศพไร้ญาติทั้งหลายเกี่ยวกับคนตายทั้งสิ้นเลยดีสอดคล้องแล้วเดี๋ยวจะมีเงินแบบฟุกๆเข้ามาให้พวกท่านด้วยอาจารย์เชื่อเหลือเกินท่านถ้าท่านทำตามที่อาจารย์แนะนำนะด้วยการทำบุญเกี่ยวกับคนตายในเรื่องของการให้ผ้าดิบให้โลงศพให้ผ้าห่อศพหรือการร่วมบุญกับศพไร้ญาติในลักษณะของการเป็นเจ้าภาพส่งผลแน่นอนให้พวกท่านมีเงินแบบฟุกๆเข้ามาแล้วก็เสริมในเรื่องของฐานบุญในเรื่องของการเงินของพวกท่านด้วยในเดือนนี้ส่วนในเรื่องความรักเดือนพฤษภาคมคนที่เกิดปีมะเส็งสำหรับคนที่ยังไม่มีแฟนนะหรือคนโสดเนี่ยเป็นเดือนที่ท่านลังเลครับลังเลเพราะอะไรเพราะมีคนเข้ามามากกว่า1คนเพราะฉะนั้นเกิดความสับสนเกิดความลังเลว่าจะเลือกใครจะคุยกับใครแบบไหนยังไงอาจารย์แนะนำว่าก็ลองคุยไปก่อนอย่าเพิ่งโฟกัสในเรื่องของความมั่นใจเราสามารถเลือกได้ในสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเราเพราะว่าเรายังโสดเราคุยได้ไม่มีปัญหาไม่ผิดจารีตหรือไม่ผิดวัฒนธรรมแต่สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วอาจารย์มองว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่แฟนของท่านหรือสามีของท่านจะค่อนข้างงอแงอยากให้ตามใจอยากให้พาไปนู่นไปนี่หรืออยากให้ซื้อของให้ก็ลองดูว่ารายรับรายจ่ายเราเหมาะสมแค่ไหน ตามใจได้แต่ก็อยู่ในงบของท่านก็ได้อาจารย์แนะนำว่าเป็นทริคแล้วกันจำเป็นต้องเสียครับเสียเงินให้แฟนนี่จำเป็นแน่นอนสำหรับผู้ที่เกิดปีมะเส็งเดือนพฤษภาคมนะแล้วก็มีข้อแนะนำเพิ่มเติม สำหรับคนที่เกิดปีมะเส็งเดือน5นี้สำหรับคนที่ยังรู้สึกว่าการเงินยังไม่คล่องตัวยังต้องหมุนเงินอยู่ยังต้องใช้คำว่าอะไรเดือนชนเดือน ใช้คำนี้แล้วกันเดือนชนเดือนอยู่อาจารย์แนะนำอย่างนี้นะให้ทำงานที่หลากหลายขึ้นหรือทำงานเสริมขึ้นในลักษณะทำงานอาชีพเสริมแล้วก็วิธีการทำบุญที่สอดคล้องและจะทำให้มีเงินก้อนหรือมีเงินแบบฟุกๆเข้ามาคือการใส่บาตรและกรวดน้ำครับสำหรับผู้ที่เกิดปีมะเส็ง สำหรับคนที่ยังหมุนเงินอยู่นะยังรู้สึกการเงินไม่คล่องอาจารย์แนะนำให้พวกท่านใส่บาตรให้ตรงกับวันเกิดของตัวเองอย่างเช่นคนเกิดวันจันทร์ใส่บาตรวันจันทร์คนเกิดวันอังคารใส่บาตรวันอังคารแล้วกรวดน้ำด้วยนะครับกรวดน้ำเวลาอธิษฐานให้นึกถึงผลบุญที่ลูกได้ทำมาขอให้ส่งผลถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาที่ปกป้องคุ้มครองตัวข้าพเจ้าชื่อนามสกุลของเราตัวข้าพเจ้าเองชื่อนามสกุลเราเจ้ากรรมนายเวรที่ข้าพเจ้าล่วงเกินท่านไว้ชื่อนามสกุลเราแล้วก็ขออนุโมทนาให้ผลบุญนี้ถึงแด่พวกท่านที่เอ่ยชื่อเอ่ยพระนามมาขอให้ส่งผลเปิดทางให้กับตัวลูกให้ลูกทำมาค้าขึ้นให้ลูกมีเงินมีทองมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นก็ได้พูดแบบนี้ถือว่าเป็นมงคลกับตัวเราและจะส่งผลให้เกิดปาฏิหาริย์หรือเกิดเงินเข้ามาแบบฟุกๆหรือให้มีเงินมากกว่าเดิมในการหมุนในการใช้จ่ายใช้สอยของเรา อันนี้ถือว่าเป็นทริคที่อาจารย์แนะนำเพิ่มให้กับพวกท่านผู้ที่เกิดปีมะเส็งเดือนพฤษภาคมนะอาจารย์ขออนุญาตสรุปเนื้อหาใจความของผู้ที่เกิดปีมะเส็งเดือนพฤษภาคมพ.ศ. 2565 การงานของพวกท่านค่อนข้างวุ่นวายค่อนข้างมีปัญหาจุกจิกเยอะในเรื่องของบุคคลแต่สำเร็จครับไม่ต้องกังวลใช้ความสามารถของท่านใช้ความมีสติปัญญาของท่านแล้วก็ใช้ความอดทนมานะของท่านสำเร็จแน่นอนเพียงแต่ต้องใช้เวลาแล้วจะส่งผลดีกับท่านด้วยเรื่องของการเงินให้ท่านทำบุญเกี่ยวกับคนตายในเรื่องของการให้ผ้าดิบถวายโลงศพเป็นเจ้าภาพศพไร้ญาติหรือร่วมบุญกับการทำศพคนที่ไร้ญาติหรือคนที่ตายโดยไม่มีผู้ที่มาเป็นในลักษณะของการดูแลหรือฝังทำพิธีฝังให้หรือการเผาให้นั่นเองจะส่งผลให้การเงินของพวกท่านดีขึ้นเติบโตเร็วขึ้น ในเรื่องของแฟนเรื่องของคู่ครองคนโสดจะมีคนเข้ามามากกว่า1คนทำให้ท่านสับสนส่วนคนที่มีคู่เดือนนี้เป็นเดือนที่ท่านจำเป็นจะต้องเอาใจแฟนเพราะเขาจะงองแงกับท่านในเรื่องของการอยากได้อยากมีของบางอย่าง อาจารย์ก็แนะนำแบบนี้ไว้ก็ขออนุญาตให้พวกท่านที่ดูคลิปนี้จนถึงตอนนี้อยู่ช่วยกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้อาจารย์ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์สุเมธบ้านสุวรรณบัญชาและทีมงานบ้านสุวรรณบัญชาอีกทั้งยังเป็นสะพานบุญหรือเป็นการส่งต่อเนื้อหาดีๆแบบนี้ให้กับบุคคลอื่นที่กำลังอยากได้คำแนะนำหรือกำลังสับสนในการใช้ชีวิตอยู่นั่นเองก็ขออนุโมทนานะทุกคนทุกท่านที่กดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้อาจารย์ด้วยแล้วก็ขอบารมีพ่อท้าวเวสสุวรรณบ้านสุวรรณบัญชาโปรดเมตตาให้พรกับผู้ที่รับชมอยู่ณตอนนี้หรือผู้ที่เปิดคลิปนี้อยู่ก็ขอให้มีแต่ความเจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปทำสิ่งใดก็สมความปรารถนาให้แก้ปัญหาได้ด้วยสติปัญญาแคล้วคลาดปลอดภัยขอให้รวยรับทรัพย์ทุกคนทุกท่านด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ